ตำคอมัน
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
หลายทุก
ไป คำใหญ่ๆเด้อ
เฮ้ย
ป๊อด
ยังไง
ที่เด็ด
ตัวมูเป็ด
เดี๋ยวจะมาคุบเป็ดนะครับจะสิไปลาบเป็ด
นี่เด้ยางนี่เด้ไม่ไง
นี่บ่
ใส่แล้วให้มันเข้าคอกนั่นเลย
คุบเป็ดคุบเป็ดบัดนี้คุบเป็ด ดักทางไม่สู่
นี่ยังดังอยู่ ให้มันขอ
แล้วก็จานเกมครับจานเกมมือฝัก มือฝักเนี่ยนี่
นกเป็ดก็เลี้ยงเนี่ยเห็นมาวันนี่
โอ้
เจ้าให้ไฟจับเอาเลยแมันบ่
ไปเรียกเอา
จับได้จักตัวเอาไปเลยแมันบ่นี่
เรียกเอาเลยเรียกเอาเลยเอาตัวด่วน
นี่
ปิดคอกมันไว้ไม่ออก
ใส่ตัวใดเจ้าอ้วนเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้
จานมา
นั่นออกมา
เอาตัวดำๆนี่บ่
เออปาล์มโตนดำโตนดำไปแล้วปาล์ม
ตัวอันขาวๆมันเป็ดแม่ ห้องกากก็ให้
โอ้ย
กูสิได้กินบ่นี่เป็ดนี่
เอาผีไหม
ตำคอมัน
เรียบร้อย ว่ากากกากละ
เมิดแล้วบัดนี้ว่ามีเป็ดขายแล้วบัดนี้
ครับ
ตะกี้เลี้ยงเป็นร้อยพุ่นเด้
ครับใส่มึงดู เรียบร้อยครับ
ขายซุมื้อซุมื้อเมิดบัดนี้สิจ้องไว้
ว่าเป็นปอบ
รุ่นนี้
โอ้
กับห้าละกูว่านี่
ไงจังสิกิน
เซียนปามเซียนปาม
รุ่นนี้ไงจังสิขายอยู่บัดนี้
ครับ
พอดีปีใหม่พอดีไง
เออ
เจ้าบานนี่ตัวนี้
ร้อยนะ
หน่อยนึง
ถ้าปีกนะ
ขัดปีกดูเซี
ปีก กูเห็นว่าเป็น
ยนเกม เอาถือกล้อง
ตั้งมัน
นี่
ฮะ
เอาถ่ายทับขวาขวาทับซ้ายปึ๊บเรียบร้อย อ่ะ
แก้ว ทำเซียนเหมือนเรียนมา
ไม่นั่นไหม เอาเป็ดไปค้างไว้ไปผูกให้บอกว่าไปผูก เป็ดแลนหนีไปว่ากันแลนคุบเอาสองตัวโอ้ยก็สิได้กิน
เห็นพากันไล่อยู่ เห็นพอได้ว่าเอาพวกนั้นปล่อยเป็ดแล้ว
เดี๋ยวไรเตียวไหม เซียนปาล์มครับเซียนปาล์ม เซียนปาล์มมือสังหาร
เขาเอิ้นว่าคนหยังคนมีหยัง
มันมีตะไคร่
อืมตะไคร้อยู่พี่
มันมีอ่ะ
มันไม่คาเออ
มันมีขา มันมีค่า โอ้ยจักสีกระมุก เรียบร้อย
โอ้หน่อยแต่เอาอีกอยู่
อยู่ขางเฮียน
เอาอีก
เอาอีกหัวหนึง ตัดมา ฮ่า
ใส่หลายโพดครับ
บ่ใส่ลาบมันอยู่ เออพอ
เรียบร้อยครับ ไป ข่าตะไคร้ ตัดไหนตัดเนี่ย
ถิ่มหลักฐานพร้อมเฮ้ยแม่กูสิ
ไปเฮาฮะ
ถิ่มจับง่ายตัวนี้
นี่บักนาว อยู่หลังบ้านแม่ปลูกไว้ มันบ่ได้หน่วยใหญ่ครับแต่มันเปรี้ยวเลย
ผักกับแก้มมาล่ะพี่วัด
ผักกับแก้มผักหยัง คือบักเขือของเอา ปิดหลายบ่ได้แล้วนะ อุ้ยตัวน้อย ไม่บักใหญ่เลย นี่ครับไปพอแล้วเฮา ฮะ บักพริกบักนั่นบักนี่ บักแฟชั่น บักแฟชั่น
หมึกแฟชั่นคืออะไร
บักกระทกโลก บักกระทกโลกไม่ห่วยสวรสสวรส
เออ
เรียบร้อยครับ บักพริกบักนาว ไป เอ๊ะ ไม่เห็นไก่ไป
มันนี่แค่เร็วมาเร็ว มาไล่ใกล้
กินลาบเป็ดนี่กู หมู่บ้านก็บ่เห็นมื้อคืนก็บ่เห็น ไก่โตสีแดง
อีไวๆคือตัวนี้แหละมันเห็นอยู่ว่าหันน่ะ
แม่นปะ
เอาไก่
ตัวไว้ไหว กูเห็นตัวหนึ่งตอนฝนตกไม่รู้ว่าไก่ไผ
ป่าเสียมมาเอาว่าหันไก่ป่าเสียมถึงแข่งเดี๋ยวไปอ่ะล่ะไก่ตัวนั้นก็ได้
แนวเล่นเลย
อ้อมื้อนี้พอครัวหลายอีหลีวะ
นี่สิ
เสียงงามครับเสียงงาม เสียงลูกพี่เสียงลูกพี่ยินดีอิสาน เฮ้ยร้านซับไม่ใช่ช่องร้านซับเอ้ยว่าแม่นช่องแสนซับ
อีหยังอีกเอาให้ผู้เดียวนี่แหม
ช่องแสนซับ
เดินทางจากกัน
เดี๋ยวแหละ
สามโค
ผู้ใดวะ
จัดปากจัดปาก
อินดี้อิสานนี่คือ
ว่าไอ้
ช่องมันบ่นี่
จากสามโคแหม่ลุง
ซ้ำนี่บ่
เอานี่แหละ
อืมเอาบ่มีเพลงบ่มีหยังบ่
ว่าบ่ายสอง
เจ้าบอกเข้าใจดอกเจ้ามันบ่อินดี้
นี่บ่เพลง
เราอินดี้หลาย
อืม
เพลงลาวเพลงลาว
เอาเพลงลาวคือเพลงไทย
เพลงเพิ่น
อืม
ว้าวดูถึงเตะเด้อ
ขางไฟไว้ก่อนจะเข้ากัน
โอ้
บ่แม่นไอ้เอาหม้องดำๆมันค้างไว้ให้มันแล้วก็เคาะออก เออตัว ก็เอาอันนี้เด้
เป็นยังต้องเผานี่
ล้นขนนี่เองเป็ดขนหลาย
ผลบัว ตัวเป็ดกับหุ่นมึงคือกันได้ป่ะ <laughs> นี่แต่กระดูก นี่กับตัวใหญ่หรอ ใส่กระดูกได้หลายไอ้ฟักได้หลาย ตัดหัว
บู๊ย หากินง่าย
ปากมันนั่งหลอกหนัง
ยังบ่ต้อง
เทลงเลย
มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับ ใส่เลย ว้าย อันนี้ล็อก เออหอมว่ะ เห็นไหม คักคัก
ข้าวคั่ว มีนิทานเรื่องหนึ่งสิมาเว้า
นิทานครับ
อ่า
เส้นเกมเส้นเกม
อยากฟังอยู่บ่
เส้นเกมนิทานฟังว้าวหรอเนาะ
ต้องจ้างเงินเติมเน็ตเดะ <laughs> ถึงสิได้เว้า
โอ้ โอ้ย
<laughs>
มือถือกับเครื่องงามงามเรามีเน็ตเล่น
เฮ้ยธรรมดาล่ะ
เอาฟังอยู่ไหมจ้ะ
เอาบ่
จัดมา
อ๋อ มีคนอยู่สามคน มันเป็นหมู่กัน
กลัวบ่แม่นนิทาน
เอา
มีคนอยู่3 คนอ่ะมันเป็นหมู่กัน
เออเขาเป็นหมู่กันหมู่ฮักกัน
ครับ ครับ
หมู่ฮักหมู่แพงกันนี่แหละ นี่มันเบื่อ มันพากัน ไปยืนอยู่ขอบเหวไหม
ยืนอยู่ขอบเหว
แม่น
เบื่อหลาย
บัดนี้ แม่นมันเบื่อชีวิตนี่ล่ะเออ
ชีวิตนี่ โอดเบื่อเลย
เบื่อชีวิตบัดนี้ โทรศัพท์ก็เลยเข้า
ยังได้จาน แซ่บบ่
เออ
เอาต่อ
วางก่อนโทรศัพท์เขาว่างั้นเนาะ มันได้ว่าสิชวนกันพากันไปฆ่าตัวตาย
อืม
เอออยู่ขอบเหวอิหยังอีกบัดนี้ เอ้า
บอกสำนีนึง
โอ้
อยากตายดิ
ฆ่าตัวตายอยู่ขอบเหวอย่างที่นี่
เออ
สักพักหนึ่งมีเทวดา
โอ้ดิ
ปรากฏตัวมาว่าเป็นหยังคือสิเฮ็ดกันแบบนี้พากันเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดี
เทวดา อืม ไปทัวร์ไปเทียบ
เลยบอก มันก็เลยเล่าปัญหาให้เทวดาฟังทั้งสามคนเทวดาก็ว่าโอเคเดี๋ยวสิให้พรคนละข้อ
อืม
บักคนแรกขอพรไปเนาะ
อืม
อยากไปเที่ยวต่างประเทศ
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เอออยากมีเงินหลายๆไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
เทวดาเสกให้ปิ๊ง
อืม
นั่นล่ะ ไปแล้วบักหนึ่งไปแล้ว
ไปแล้วฮะเหลือสองบักเหลือสองบักบักสอง
บักสอง บักสองอะนะ โอ้ไออยากมีความรัก กับเมีย
อืม อืม
กับเมีย นี่ละอยากมีลูกมีเมีย
อืม
แต่ว่าบ่มีเงินก็เลยอยากอยู่แบบมีความสุขเทวดาก็เลยเสกให้ปิ๊ง
โอ้พ่อยิงหูบักสามแล้วแหละ
ปิ๊งไปแล้วปุ๊บ
เออบักสองไปแล้ว
เออบัดนี้บักที่สาม
เหลือบักสุดท้าย
มันก็ คิดฮอดหมู่แหม
<laughs> มาแล้ว กลัวแล้ว
มันก็ฮักหมู่เนาะจักสิไปไสแหล้ว
เออ
มันก็เลยขอเทวดาว่า
เออว่าไง
ขอให้หมู่สองคนกลับมาหามันเสกปิ๊งกลับมา
โอ้
จบ
จักมุกอิหยังดอก
สรุปแล้วก็
เออก็นั่นแหละ
นางอยู่หน้าเหวคือเก่าสามบัก โอ้ยนี่เนาะจัง เฮ้ยแก่ข้าว
เนี่ยเฮ็ดจนแล้ว
คำใหญ่ๆเด้อ
เฮ้ย
ป๊าด
ไม่ไหน
ที่เด็ด
เด็ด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 บ่มีลูกโดดเว้ยลูกโดดอยู่ไสวะ
มึงเกิดมาตั้งแต่
ไม่ไหนเขาเนี่ย
ต่ำใส่ต้มต้มแบบดีอยู่เลย
อยู่แน่น่ะ บ่ล่ะเหลือหลายอยู่ในตะกร้า โอ้ย ยังเจ้า
ใส่น้ำปลาไม่ใส่ต้มเลย
โอ้ สัตว์ผู้เดียวเลย
ชอบเลยเหรอ
คักคัก ต้มครับ งามไหม โคตรงามไหม ต้มต้ม
ต้มป่ะ
ต้มต้ม
อืม
ต้ม
หน้าข้นเค็มได้เฮ็ดจืดเกินไป
ต้ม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 
บอกชวนเด้อปรุงเด้อ
ต้ม เอ้ยหมอกเสียงสด
อูมามิ
เออ มึงถือไว้ยังบอกพริกกันไหม
<laughs> ไม่
<laughs> มันว่าจะกินกับต้ม
จ่าเบิ้งจ่าเบิ้งกัด เขาจะกัดกับลาบเรือบักทีอ่ะ
ใส่ข้าวน้ำเพราะการตายการตาย
อืม ทำไง อืม
เอ้ย เออหามเอ้ยกัดไปนึกว่าสิแน่ ฟังเลยเอามาเข้าบน
อืม ปากแตกอยู่เห็นมัน
ปากแตกโอ้ยเนาะ แขวแตกครับ ไปเอากินต่อ
บอกแล้วอย่าเว้านิทานผิดเรื่อง มันมีผีสามตัวมันเว้ากันไหม
อืม
ถามกัน สาเหตุการตายแต่ละคนไหม
อืม
ถามว่าเอาเจ้าตายญ้อนหยังว่าติ ข้อยตรอมใจตายเมียข้อยมีชู้ว่าติ
อืม อ๋อข่อยหูแล้ว
โอ้ข้อยบ่เว้าดอกคัน
บ่ข่อยพอสิเดาออกข่อยเดาออกอยู่ มันจะเป็นอีหลอบเก่าแหละ บ่บักสองกับบักสามนั่นแหละเป็นชูนะข่อยว่าเนี่ยแท้ๆเออเหรอ
อ้าว ซั้นให้กูเว้าหยัง
ไอ้
งั้นข่อยว่าแล้วเจ้านี่อีหลอบเก่าเลย
บักสุดท้ายบักสุดท้ายเจ้า
จะเปลี่ยนเรื่องซื่อ
บักสุดท้ายเจ้าตายญ้อนหยังมันก็เลยว่าข้อยไปลักมีไอ้ข้อยไปละไอ้แอบเป็นชู้กับเมียเขา
อืม
ผมไปแอบอยู่ในตู้เขาจับโยนตู้ลงมา
ว่าเปลี่ยนก็ตาย
<laughs> ข้อยเลยตาย
เออ
มันแม่นเดะล่ะ
เด้
เดี๋ยวคนละเรื่องตัวขัดอ่ะ
คนละเรื่องเอ้ย
เว้ยแต่กลัวตายกลัว
<laughs> ว่ามันต้องอยู่ละแวกนี้แหละ
ประมาณเดียวกัน
<laughs> ว่าต้องอยู่ละแวกนี้แหละ
กูได้ยินตั้งแต่กูอยู่มสองอ่ะ
บักคนที่สามนั่นมันมาส่งไปรษณีย์
เออ
เว้ย
เออตายญ้อนว่าบ่รู้ว่าผู้ใดดึกตู้ลงมาเลยตาย
โอ้ บักสองอ่ะบักสองตายอยู่ในตู้
<laughs> บักสู้นั่นตายบักสู้นั่นตายอยู่ในตู้
โอ้
บักสองนั่นตายอยู่ในตู้
ไอ้โอ้อะ ว่าเฮาให้เดี๋ยวอัดคลิปใหม่บ่
อู้สู้ล่ะมาดักทาง
บ่น่าตัดบทเลย อืม
กินไปเรื่อย